อู้ อุ้ย อ่าพี่น้องครับได้กระปู นอกตุ่มตัวหนึ่งครับเบิ้ง ตัวปลาโอ้ย ปลาซิวเขาครับผมตัวนี้
หมานอยู่เนาะมื้อนี้
หมานอยู่ครับสามหลังถือสุหลังเลย
ปลาก็ ปลาก็โตงามเนาะ
แมน อืมนี่ปลามีแต่ใส่สวยๆเลยครับนี่ อ๋ออุ้ยเขาอยู่เขาอยู่
อู้
อู้ปลาดุกตัวนี้แหละครับผม
ปลาดุกที่เห็นน่ะบ่
ปลากอกั่งตัวนี้คนละโตครับ
ว้าย
มามามา โอ้ว่าสิใส่เอาปลาดุกครับผมแต่ปลาคอกั่งสองตัวครับ ทิมตุ่มแลนครับผม ปลาไหลครับผมอู้ตัวงามเติบ ปลาไหลหรือเอียนครับผมครับผมอุ้ย สุ่มนี่มกบขมครับผมแสบพอ เหนือร้าย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพบกันอีกแล้วครับกับช่องเข้าป่าสไตล์ทิวครับ วันนี้ก็อยู่กับบ่าวทิวคือเก่าครับ บ่าวทิวก็สิพามาใส่ตุ่มคือเก่าครับมื้อนี้ มื้อวานบ่าวทิวก็ใส่ได้ปลาหลายเติบครับผม มื้อนี้ก็พาบ่าวนัดมานำครับ มากับพิกัดเก่าแล้วครับผู้บนบกอำเภออุนทลิกจังหวัดอุบลราชธานีครับ เขาก็ไปลุ้นน้ำกันครับว่าสิได้ปลาบ่ครับมื้อนี้ไป น้ำบ่ทันบกอยู่ครับพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้ไปไกลครับมาห้อง ไกลๆครับ แต่ว่าก็อยู่เทิงภูนี่ล่ะ
เสร็จแล้วเนี่ย
นี่ เงียมักสูตรพิเศษครับผม หอมขนาด โครงไก่ เก่าล่ะครับ แต่ว่าแต่งแต่งกินน้อยหนึ่งครับผม หล่นกันห้องนี่สิมีปลาบ่ อู้ครับพี่น้อง หวานเห็นปลาดุกตัวหนึ่งตัวงามเติบครับเขาไปในนี่ เดี๋ยวสิใส่หางลอง ปลาดุกผู้ครับผมปลาดุกเนื้ออ่อน มันคือปลาดุกน้ำบานเฮาเด้อ โอ้เข้าได้พอดีเลย นี่
แดดบ่
ได้ ท่วมปากอยู่เข้าได้พอดีครับผม หาอิหยังมาปกจักหน่อยเพราะว่ามันแดด เกือบเกือบเกือบ ไป ครับใส่คนละฝั่งกับบ่าวนะเลยครับ บ่าวนะเป็นยางโกยโกยอยู่พุ่นเนาะ หวานบ่าวที่ใส่ถือหลายครับเมื่อวานนี้มันเลยพากันมาลองมึงครับ ที่ถือคือเมื่อวานมอง นี่ครับพี่น้อง ว่างขาดครับผม แต่ว่าหนามไปตะเลิกอยู่เห็นปลาบ่อนบ่แม่มบ่แม่มปลาหยังครับ
เมื่อวานวังขาดประมาณเนี่ยเมื่อวาน
คนละมือกัน ปลาเบิ่งอยู่นี่ ว่างขาดนี่คือแรงร่วมปลาครับผม ไปไซบ่ได้ ต้องมาเขาตุกละ นี่ก็ว่างขาดคือกันครับ
เองหน่อยๆเนาะ
แมน ปลามีเด้นี่ บ่ฮู้ว่าสิเป็นปลาหยังครับ เอาครับพี่น้องมาลุ้นเบิ่ง สิใส่ให้เบิ่งหลังสุดท้ายครับผม จังมารอลุ้นนำกันครับมื้อนี้ สิมานบ่เนาะ อู้หลังนี้บ่มีเสือกมัดเดี๋ยวลงไปใส่หลัง
นี่เด็กคือบ่เอาลัง
หลังนี้ขาด เอาเสือกตัวนี้ก็ได้ ตุ่มนี่อันละบ่แพงเลยครับพี่น้อง เขาเอามาหาอยู่หากินมันก็คุ้มครับผม บ่าวที่สั่งมาอันละสามสิบกว่าบาทนี่ ครับพี่น้องไปเบิ่งลังแหลกกันครับผม สิมานบ่ อุ้ยหมดจนขึ้นเนาะวันนี้ใส่เฮิงเติบครับ อู้ อุ้ย อ่าพี่น้องครับหลังแหลกก็แหกมานแล้วอู้ ปลาซิวครับผมมื้อนี้ อืม นี่ครับพี่น้อง ปลาซิวครับมื้อนี้ หลังนี่เป็นจังไดครับผมแดดซองแล้ว มีปลาบ่เนาะ โอ้ ถืออยู่ครับ นี่ปลาซิวตัวใหญ่ๆเลยครับ อืม ปลาซิวหางเหลืองครับผม แดดซองอีกแล้วครับหลังนี่ โอ้ อุ้ย อุ้ยอุ้ยกระปูปูปู ปูอยู่นอก โอ้โห นี่ครับผม ตัวบุกใหญ่เลย เปิดติ๊กเปิด อืม ได้กระปู นอกตุ่มตัวหนึ่งครับเบิ้ง ตัวปลาโอ้ย ปลาซิวเขาครับผมตัวนี้ ปูหน่อยอัดขิม อู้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 กับเบื้องหลังนี่ครับผม แนมลงไปบ่หูเลยครับว่าถือบ่หนามันเป็นสีแดงๆนะ ยกเบื้องอู้ย
หึคือมิดอะ
กระปูหินที่นั่นเขา ป๊าดเขาอยู่เขาอยู่ นี่ โอ้กระปูกับเขาครับปลากับเขา
หมานอยู่เนาะมื้อนี้
หมานอยู่ครับสามหลังถือสุหลังเลย
ปลาก็ ปลาก็โตงามเนาะ
แมน เมื่อวานมีแต่ปลาหน่อยๆขี่ขมๆมื้อนี้
มื้อนี้ปลาซิวเนาะ
ปลาซิวเขาครับผมแซ่บตัวนี้ เป็นจังไดครับหลังนี้ หมดจนขึ้น ใส่ไปโดนแห้ง อืม ปลาซิวหน่อยได้ตัวนี้บัดนี้ ตัวนี้หน่อยครับผมแต่ว่าหลายอยู่ พุ่น นี่โอ้ย นี่ครับเป็นปลาซิวตัวนี้หน่อยครับผมหางลายครับตัวนี้ มกเป็นตะแสบคือกัน กับ ล้างนี้บนมัดครับ เอาของงาใหม่ครับ โอ้ นี่ปลาซิวหน่อยครับปลาซิวเขาครับ ดินดองดองเลย กับปูตัวใหญ่เนาะ ตุ่มบาวนัดครับผมอุ้ยเขาดีขนาดครับ ตุ่มบาวนัดครับตัวนี้
อุ้ยลอยหลายเนาะ
แมนอู้ขักของเพื่อนนี่ตัวนี้
ลอยอยู่บ่ล่ะ
โอ้โห
<laughs> ใส่ขางกันเนาะ
เอายกเบิ้ง
ฮะ
ยกเบิ้ง
คือมิดแท้ <laughs>
โอ้โห มันออกเลยมาจากหนอตุ่มตุ่มเก่าเลยตัวนี้ ตุ่มเก่าแต่ติดมีห้อยขาดเนี่ยจักหน่อย ป๊าดเขาอยู่เขาอยู่ นี่ อือสิขาดว่าจักครับผมตุ่มนี่ก็ห่างในหลายเติบ อือ ปูนี่เอาไปกินกับตำคุงครับผมปูหินหน่อย หลังนี้ครับพี่น้อง แม่เบิงเป็นปลาซิวหางลายครับ คือจังเขาอยู่ โอ้ย เบิ่งครับอืม อืมนี่ครับ ปลาซิว มีแต่ตัวงามๆครับผม อืม นี่ หลังละมกครับผม นี่ เดี๋ยวมือหน้าไปลองใส่ปลาซิวเขาใหญ่เบิ่งครับ อันนี้มาแถวนี้มาลองเบิ่ง มันเคยมีคือกันครับผมแต่ว่าตอนนี้บ่ทันเห็นตัวใหญ่หลายเนาะ
หลังนี้คือไหมเนี่ย เห็นปลาบ่
เห็นปลาลอยอยู่ข้างนอก
ห่วย
เดี๋ยวผมก็ต้องยกเบิ่งครับผมแนมเบิ่งมันบ่เห็นดอก โอ้ย ถือคือกันแน่ นี่ ติ่นดองดองเลยครับ ตัวงามอยู่ อืมนี่ปลามีแต่ใส่สวยๆเลยครับนี่ นะครับพี่น้องล่างนี้ที่ว่าเห็นปลาดุกครับผม
คือบ่ล่ะ
เขาบอปลาดุก อุ้ย ปลาอุ้ยเขาอยู่เขาอยู่
อู้
อู้ปลาดุกตัวนี้ละครับผม
ปลาดุกที่เห็นน่ะบ่
ปลากอกั่งตัวนี้คนละโตครับ
โว้ย
มามามา โอ้ว่าสิใส่เอาปลาดุกครับผมแต่ปลาคอกั่งสองตัวครับ กับกระปูตัวหนึ่ง ถือว่าเขาอยู่ได้หนอน้ำตื่นๆหนึ่ง นี่ อู้ ตัวใหญ่เติบครับปลาคอกัง เป็นจังไดลังนี่ มีหลุมบ่ ที่เงียบเงียบ ต้องลองยกเบิ่งครับผมแนมเบิ่งซ้ำนี่บ่หูครับ โอ้ โอ้เขาอยู่เขาอยู่ กระปูพร้อม โอ้ได้ปูลายตัวเลย อืมปลาคอกังเป็นโดด อืม ตัวใหญ่ครับผมกระปู ช่วงนี้กำลังแสบเลย มาครับพี่น้องมาหลุนเบิงล้างนี่ น้ำขาดว่างครับเหลืออยู่ซ้ำนี่ ที่มีอีหยังเขาบ่เนาะ มาที่ใส่ไปสั่นละครับ พอได้หลุด โอ้ ปลาอีหยัง ปลากี้เดือดครับผม กี้เดือดหน่อย ปลากี้เดือดหน่อยครับผม คล้ายๆปลาสลิดครับ อีกลังหนึ่งครับผม ขาดว่างด้วยกัน อุ้ย ตกใจเบิดพี่น้อง ปลาไหลปลาไหล
กำลัง กำลังสิว่าถ้าประมาณนี้บ่ได้ใส่แล้วบาดนี้ขาดบังแน่
เกือบมัน เกือบมันทิ่มตุ่มแลนครับผม ปลาไหลครับผมอู้ตัวงามเติบ ปลาไหลหรือเอียนครับผม แต่แต่คนสิเอิ่นครับ กระสอบไว้เลยครับพี่น้องตัวนี้ ใส่กระติกบ่ได้ครับออกเร็วแต่ขนาด ไปเป็นเหลืออีกสองลังสุดท้ายครับผมเป็นหลุนเบิงสิเป็นจังไดบัด
มิดบ่
โอ้ บ่ยกบ่หูครับผม อุ้ยมิดหยัง หนักคือกันครับตัวนี้ โอ้ อุ้ย ปลาซิวปลาหมูครับนี่ เต็มเลยมีแต่แนวมกแสบๆเลยครับตัวนี้ ครับผมอุ้ย ซุ่มนี่มกบ่ขมครับผมแสบพอ เนื้อหลาย
ยังระบาด
ของ
ถือว่าหมานอยู่เนาะ
ถือว่าถึงสุหลังอยู่เด้บ่ถึงแต่หลัง อันนั้นที่ที่ที่อยู่ใน น้ำขาดนั่น เบิ่งโอ้ย ตูปลา หมกใส่ผักอีตูหอม หลังที่ถ่ายครับผม มันคือหมูบ่เนาะ อืมเงียบเงียบอุ้ย อืมมันคือกันครับหลังนี่ มีแต่แนวมกแสบๆครับปลาหากกล้วยปลาซิวครับผมตัวนี้ โอ้ยโอ้ยสิออกอีกแล้วตัวนี้ ถือหลากหลายเนาะมื้อนี้เนาะ ปลาไหลก็ได้ปูก็ได้ครับ นี่ครับพี่น้อง ใส่ตุ่มยางมา มาแง่เบิ่งได้ยินเสียงครับ เอ้ย หอยเดือครับผม
มันเป็นหน่วยตายบ่
บัวบัวบัวหน่วยเป็นแล้วคือ
เห็นบ่ เห็นบ่
บ่เห็นต้องขุดเบิ่งครับ ที่เอามีดหน่อยแล้วครับขุดแบบนี้
เทื่อมีเพื่อได้มาหาเนาะ
แม่น มันก็ต้องลองครับ อาวุธ
เห็นแล้วบ่
อาวุธเดินป่าเราใส่ได้ทุกรูปแบบ เห็นแล้วเห็นแล้ว
ตายบ่
บ่
จักหน่อย
หน่วยยางใหญ่เลย หรือบ่ใหญ่
<laughs>
นี่
หน่วยหนึ่งบ่
เห็นหน่วยหนึ่งครับผมนี่ เห็น นั่น อืม ออกมาเบิ่ง นี่ครับพาด ที่จริงมันก็มีโพ่งเข้าไปครับผม แต่ว่าเขาเอาหน่วยเดียวก็พอพอได้หูว่ามันมีโตเนาะไป ทำความสะอาดครับผม ใส่งานแล้วก็ต้องทำความสะอาดครับ ก่อนกลับบ้าน หาบ่าวนัดนำเนาะ บ่าวนัดเป็นไว้ใส่ทางคุณครับ ท่านมาอยู่ เอาละครับพี่น้องก็ได้เวลากลับบ้านแล้วครับมื้อนี้ ถือว่าหมานสุดยอดเลยครับหมานหลากหลายเนาะมื้อนี้ มาใส่ตุ่มครับผ้าบ่าวนัดมานำของเพิ่นกับหมานคือกันครับ อันนี้บ่าวทิวได้ปลาไหลครับมื้อนี้ปลาไหลกับกระปู ปูขนครับปูภูเขา ปลานี่ก็ได้เลยเครื่องติ๊กอยู่ครับผม นี่ปลาซิวมีแต่โตงามๆครับปลาคอกังก็มีเนาะ ปลาซิวปลาคอกังครับผม อืม มีแต่รุ่นมกแสบๆเลยครับนี่ ถือว่าหมานสุดยอดคือเก่าเนาะมื้อนี้ นี่คอยเดือหน่อยหนึงครับเอามีดไปแง่เบิ่งเนาะ โอ้ย มือวางมือว่างๆก็สิมา หาขุดบ่ค่อยเดือแถวนี้ครับ เผื่อมันหมานเนาะ ครับอันนี้กระทาตุ่มแห้งจักหน่อยบ่าวที่ก็สิกลับบ้านแล้วครับ ถ้าชอบคลิปนี้จังได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทิวครับผม สำหรับมื้อนี้บ่าวทิวสิขอตัวลาแล้วครับสวัสดีครับ